วันนี้เรามาร้านขนมครกนะคะ ขนมครกอร่อย กินประจำเลยนะเนี่ย ให้หลานมาซื้อทุกครั้งเลยเนี่ย
<chuckles>
ไม่ได้มาซื้อเอง
ครับ
ให้หลานมาซื้อเอง ขนมครก นั่น
มีหลายไส้
เจ้าอยู่พัทยา พัทยาเหรอคะ
พัทยาครับ
อ๋อ พัทยา
พัทยาแต่ว่ามาขายบางเล
ลองไปที่อื่นดูมั่งใช่ไหม
ใช่
ส่วนมากไม่ค่อยได้มาเองให้หลานมาซื้อ ขนมครกค่ะ
กล่องเล็ก35 บาทครับสามกล่อง100ครับ
จะเอาเป็น
เอา35หรือว่าเอา40ครับ
40เลยค่ะ เอารวมไส้หรือจะยกเซต <laughs> ยกเซตไส้เยอะนะ
ครับ
ผิดเลย
ครับเดี๋ยวเราสักครู่
แล้วเราก็ได้แล้ว นี่
ผมพกยกถาดนะ
ขนมครกยกถาดก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ยกก็ได้ เอาเป็นกล่องก็ได้
ยกถาดมีหลายไส้เลยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้
ยกถาดมีตามรูป
เดี๋ยวโทษทีนะคะน้อง เรามีตามไส้นะคะ
อย่างนี้จะมีไส้รวมที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆจะเป็น signature ทางร้านเลยจะเป็นไส้รวม
นี่ ไส้ นี่เลย มีให้หลายไส้ ขนมครกตอนนี้อยู่ที่บางเสร่
ร้านรวม
วันนี้มาขอถ่ายของเขา
ครับยินดีครับ
<laughs> เดี๋ยวโปรโมทให้ด้วย <laughs> กำลังเลย
ขอบคุณครับ มีเป็นหน้าข้าวโพด
นี่หน้าข้าวโพด แต่ของเขาอร่อยจริงๆนะคะ
มีต้นหอมนะ ต้นหอม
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 ก็มีขนม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ นี่ร้านไก่ นางเล็ด อันนี้ข้าวโพด เจ้าเดิมของเราค่ะ น้องขนม อย่าลืมกดติดตามเจ๊รุ่ง ชาแนล นะคะ